You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate been defeated. Ace. Dominating. An ally has been defeated. Double kill.
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับผม วันนี้ฮีโร่ที่ผมจะเล่นจะเป็นนาคอสร่าง EVO นะครับผม เป็น EVO Level 3 นะ ก็จะมีแค่เอฟเฟกต์นะผม แต่ว่าท่าวับไม่มีนะ อ่ะ ไป เราก็จะเล่นเป็นสายขวานะครับผมเพราะว่าสาย damage เราไม่กล้าเล่นนะ แรงนะผม แต่ว่าบางนะ เราเอาเล่นเป็นสายขวาดีกว่านะ ฝั่งนู้นมีตัว burst เราด้วย ไปครับแล้วก็ฟาร์มไปนะครับช่วงต้นเกม ช่วงแรกนะผมนะเขาต้องการฟาร์มอย่างมากนะผม บาร์บวกเอาแค่ไป gank พอนะ จังหวะมีเราค่อยเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะของไม่ทันแล้วนะผมนาคอสก็ใช้ของเยอะเหมือนกันนะ บาฟ้าก็จำเป็นต้องใช้ตลอดนะครับ ในนาคอส ตอนนี้ก็น่าจะ rank คอนประมาณ 6-7 ดาวนะผม แต่ยังไม่ขึ้น10 ดาวนะ โอ้โห ไหลไปหา stack ทูเลน ก็นะผมช่วงนี้ก็เกมก็จะทำหลากหลายขึ้นนะครับผม อาจจะมีเกมรถบ้างนะครับผม ROV บ้างหรือไม่ก็ ไอเกมอะไรที่ผมเพิ่งทำลงไปนะผมอะไรนะ จำชื่อไม่ได้อะเกมอะไรนะ อิโนคุนิอิโนคุนินะครับผม แล้วก็เกมรถแข่งนะ เพื่อนๆก็สามารถตามดูกันได้นะครับผมที่ช่อง CJ Channel นะครับ โอ้ข้างบนเหมือนเขาจะแก๊งข้างบนก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวขยับไม้แป๊บนึงนะครับ
First blood.
ดูเหมือนเขาจะแก๊งข้างบนกันก่อนนะ ใจเย็นๆใจเย็นๆเล่นได้นะครับผม อาชีพปิดแล้วจังหวะนี้ยังไงอ้อยเปิด
An enemy has been defeated.
แบบโอ้จับ นี่ติสวยได้นะสวย
You have defeated an enemy.
เหลือลำนะ ตีธรรมดาเลย skill หมดสวยได้
Enemy has been defeated.
โดนลุมมากๆก็ตายนะผมว่าลำนะ
Kill.
บอกว่าช่วงต้นเกมดูดเลือดแรงก็จริงนะครับผมแต่ว่า damage ลุมกันได้หลายชุดยังไงก็ตายอยู่ดีนะครับผมถึงจะเป็นแท้งก็ตามนะ ถึงจะเป็นแท้งดูดเลือดก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ แล้วก็ฟาร์มต่อไปนะครับผม นาคอสต้องการของนะเพื่อนๆต้องฟาร์มอย่างเดียวนะ ตัวที่ เป็นฮีโร่ออกมานานแล้วผมแต่ว่าก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะ เก่งเรื่องการ gank นะผมนาคอสเป็นตัวที่ gank ไวมากนะ สวยรูปสวย โอ้ยนิดเดียว อ้อมแมวเดียววะ โอ้โหกับ flicker ไหวเกินสวัสดีอ้อย แทนติเลยผมแล้วก็หนีออกมากันนะ สวยเขาเกี่ยวพลาด เฮ้ยทูเรนจะมายิงทันเดอร์ สวยแล้วรอดแล้วจังหวะนี้ เน้นแก๊งไวๆนะผม แต่ก็อย่าเพิ่งเข้าสุดนะจังหวะที่ผมก็เข้าไปสุดเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเขามีตัวปิดมากกว่า2ตัวผมก็ตายนะเนี่ย แต่ก็อย่างเดียวลอยเขาใช้ flicker ได้นะเพื่อเราจะได้ เวลาจะได้ล้วงจะได้เล่นง่ายนะผมไม่รู้เพื่อนจะรู้หรือเปล่านะ เป็นด้าม หนี ก็เล่นป่าแล้วผมสิ่งที่สำคัญเลยนะผมคือ objective นะครับผมพยายามเก็บ objective ให้มากที่สุดนะ จะมังกรหรือว่าจะ อะไรก็เก็บให้หมดนะครับผม
Enemy double kill.
ถ้าเราพอจะเอาได้นะ
Enemy has been defeated.
เรียบร้อยขอนฟาร์มมาแล้วนะ ต่อไปเราก็จะเน้นเป็นเจาะเกาะนะครับผม เจาะเกาะที่เจาะก็จะเป็นเจาะเกาะที่เพิ่มเกาะนะครับผม อารัมอยู่ในป้อม ปิดลาวิวได้นะเดี๋ยวรอเขาหิว รอเขาหิวเพื่อนเรานะ เฮ้ยสวยได้นะจังหวะนี้
An ally has been defeated.
ติ สวย ยืนกักจังหวะนึงนะตะกี้ผมไม่รู้ว่าลำจะจับใครนะใครมันจับตัวหลังนะ เฮ้ยเข้าไปรวบในป้อมเนี่ยที่ป้อมกันดีกว่า สวยครับผมบอมบนแตกๆเรียบร้อยนะ เอากลางไปโดนดันอย่างนั้น กะจะแย่งบัฟแดงซะหน่อยนะเพื่อนๆแพนด้ามานะ ยกตรงจอกมาสักหน่อย อ้อยอ้อยเจ้าผม สวยครับผมกาลียิงโซนให้นะ ตอนนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะผม อันนี้เล่นง่ายเลยนะ แต่เราจะไปแก๊งล่างเพราะว่าเลนบนเขาสลับแล้วนะ แต่ว่าผม เล่นอ่ะแบบไม่ค่อยไปโซโล่นะผมส่วนใหญ่ผมจะจับห้านะ ได้ปะ เอาทูเลนก็ได้มั้ง
Defeated.
เอาทูเลนแดดติดจังหวะนี้ได้นะ ได้ปะวะ โอ้แช่อะทุกคนเขาแช่โอ้จับอีก โอ้ขอบคุณด้วยโอ้ ขอบคุณประชดกูปะเนี่ย ไม่เป็นไรฮะไม่ได้ก็ไม่ได้ฮะไม่ต้องอยู่ตามเขานะ เรามาต่อมังกรต่อนะ เก็บไม่หมดจะจีบเก็บไม่หมดนะ เพื่อนจะได้รวยนะผม เดินเกมสบายเลยตอนนี้จริง เล่นง่ายมากเลยเพื่อนเล่นดีอ่ะ ก็นะผมคลิปก็จะลงช้าหน่อยนะเพื่อนๆเล่น ถึงบอกว่าเล่น ROV แต่ก็แทบจะไม่ได้คลิปเลยนะบางคลิปก็ตึงเหลือเกินนะเพื่อนๆสกอร์มันไอ้นี่เกินนะผมก็อยากเอามาตัดลงนะ กลางได้ปะเล่นกลางได้ปะ คลิปเข้าแล้วเล่นกลางได้ปะ เอานี่กันแล้วกัน เก็บน้ำหมดนะผม ตีช้าก็เอานะครับผม2บัฟ สวยงาม
กำลังไป
นาคอนี้ต้องเน้นโฟกัสที่ คลิปฟ้านะผมต้องเอานะต้องมีติดตัวนะผมใช้มานาเปลืองนะ เราเพื่อนโดนลุมอะยังไงอะเอาปะ โอเคเข้าไปแล้วออกก่อนสวยงามว่าออกได้นะ ได้ปะ โอ้โห flicker อีกแล้วทุกคน flicker บ่อยจังวะ งั้นเราป้อมดีกว่านะไว้
Team has destroyed a tower.
เพื่อนเปิดจังหวะนี้ยังไง เอาต่อไม่ได้นะเราไปฟาร์มต่อดีกว่า อยู่คลิปนิดนึงนะต้องรวยนิดนึงนะ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ตาย
An enemy has been defeated.
ตายซะก่อนนะผมตัวนี้ตัวตะกี้นะ
Your tower has been destroyed.
ก็ตอนนี้คนกดติดตามก็จะเกือบถึง200คนแล้วนะผมขอบคุณเพื่อนที่กดติดตามนะครับผม แล้วก็จะ ไป200ไปด้วยกันนะ เก็บไปหมดนะ objective การเล่นนาคอสก็มันก็ไม่ยากนะผมถ้าเล่นเป็น ก็มีแค่ skill 2ที่เหมือนเลียวมะนะผมแค่มันจะ
An enemy has been defeated.
dash กลับหลังนะเราต้องปัดถอยหลังเพื่อ dash ไปข้างหน้านะ
Ultimate. An ally has been defeated.
ส่วน skill 1ก็ยกแล้วก็ฟัน ulti ก็
Double kill.
ฟันนะผม ฟันกระจายนะ เอาไว้ปิดเอาไว้เปิดได้ เดี๋ยวไปเก็บ
Shut down. An enemy has been defeated.
ตรงนี้เราได้ลาวิวนะ สวย สวยงาม
Onslaught.
ถ้ามีพวกเกาะ slow มีอะไรมันจะดีกว่านี้มากจริงๆตะกี้ถ้าเขามี skill dash อีกทีนึงเขาจะรอดก็ได้นะเดียว ulti มันยังกว้างอยู่นิดนึงนะนิดเดียวจริงๆนะเกี้ยจริงเขารอดได้นะทุกคนถ้าเขามี skill 2นะ เขาใช้ไปแล้ว ลาวิว เมื่อก่อนชอบเล่นมากเลยนะลาวิวเนี่ย ทำไมทำมาโดนล้วงแล้วออกไม่ได้นี่ไม่เล่นเลยนะ double double ก็ยิงไม่ค่อยโดนนะทุกคน ลาวิวนี่ต้องแม่น double trouble นะ ยิงตรงไหนแบบตายตรงนั้นนะ ยิงแล้วก็ให้เพื่อนไปปิดนะทุกคน ไปลงไปเก็บของดีกว่า เอาให้หมดนะจะถีบ จะมีหมาเปล่าวะ อยู่บนกันเยอะมากเลยช่วยกันก่อนดีไหม เดี๋ยวเราเดินเข้ามาอีกหน่อยนะทุกคน นี่ว่าฟ้าเอาซะเลยนะ เล่นในป้อมนี้ได้ว่าไหวป่าวะไหวอยู่ สวยงาม
Team has destroyed a tower.
สวย
Bloodbath.
เราก็ยังลังเล
An enemy has been defeated.
ไปตีป้อมนะแต่ก็ตีไว้ก็ดีนะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ได้ปะ โอ้ยหนียังไวเลยทุเรนอะ โอ้ยเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ทุเรนเจ็บอยู่นะครับจังหวะตะกี้นะ ตอนแรกว่าจะสเปรย์อะไรนะตอนแรกว่าจะเปย์ร่างเจนอนนะโอ้โหแต่แบบ ราคาเต็ม 2,900 อ่ะ โอ้โหไม่ไหวอ่ะเพื่อนๆคือไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นนะผมเล่น ROV มาตั้งแต่มันเปิดเกมนะผมยังไม่ดวงดีขนาดนั้นนะ คือแบบถ้าเกิดจะเปย์จริงๆคงต้องเหมาอ่ะเพื่อนๆมันแพงไป ผมเอาตังค์มาทำอื่นดีกว่านะ ขายถูกๆเอาหน่อยก็ดี อยากได้นะผมทุกคนก็อยากได้นะผมเข้าใจนะ เพื่อนทุกคนก็อยากได้นะคนที่ไม่มีตังค์ก็อยากได้คนมีตังค์เขาก็อยากได้นะ เราก็ต้องทำใจนะทุกคน ไปแกล้งก่อนดีกว่า
An ally has been defeated.
วันนี้รอจังหวะแป๊บนึง
An enemy has been defeated.
ได้ปะไม่ได้วะ
Double kill.
โหเกือบ ปาดไปทีดิเอาอ้อยอ้อยยังไงอ้อย
An ally has been defeated.
อ้อยตาย
Double kill.
เข้ามาแล้วออกไม่ได้อย่าเข้ามานะครับทุกคนตายนะบอกไว้ก่อน solo queue ไปดิ
Legendary! Your team has destroyed a tower.
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว จบได้นะเพื่อนๆจบได้เลยนะตีป้อมจบเลย สวยงาม ตีตีตี สนใจครับแบบหนีแพนด้าหนึ่งจังหวะสวยงามครับผม จบเกมไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการเล่น Nakroth Evo เวล3นะครับเวล3หรือเวล4ไม่รู้เวล4แล้วมั้ง ไม่มีท่าวาร์ปไม่มีเสียงอะน่าจะเวล4แหละ6ดาวจริงๆด้วยนะ เจนเดอรี่ โอ้โหทาจีเอ็มนะครับผม
My fanged sword weeps for a life lost.
สวยงามผม โอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคุณด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ